สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ ก็จะ พยากรณ์ดวงชาวพฤษภคนมีคู่คนมีสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนหรือมีปัญหาอยู่ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยคนโสดแล้วก็คำแนะนำจากไพ่นะคะค่ะเรามาเริ่มฝั่งชาวพฤษภก่อนนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์ความรักความรู้สึกของชาวพฤษภเป็นยังไงนะคะชาวพฤษภนะคะคุณได้ไพ่ Page Pentacles เด็กถือเหรียญ ได้ไพ่ The Moon ได้ไพ่ Strength ได้ไพ่อ่าหนึ่งเหรียญ Justice แล้วก็ The Magician นะคะไพ่อ่า เด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ลักษณะของการประคับประคองนะคะ อ่าไพ่ประคับประคองเหรียญไว้ในมือ หมายถึงเราเนี่ยเห็นคุณค่าของคนรักนะคะเรา ยึดมั่นผูกพันนะคะให้ความสำคัญนะคะอ่าแล้วก็มีไพ่ขยายเป็นไพ่ The Moon เนี่ยนะคะอาจจะมองในแง่ของ ความกังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะก็ถ้าจะแปลได้ก็อาจจะพูดในแง่ของสองประเด็นนะ หนึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์ของความรักที่มีสถานะ ทางสังคมที่ค่อนข้างต่างกันได้นะคะมีไพ่ Strength มีมีไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชาวพฤษภอาจจะมี ฐานะทางสังคมที่ เด่นกว่า อ่านะคะหรือ เขาด้อยกว่าหรือเราด้อยกว่าก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะถ้าเป็นอย่างนี้จะมองในแง่ของ เอ่อไม่ได้เป็นปัญหาของความรักไม่ว่าจะถ้ากรณีที่ฝ่ายพฤษภ นะคะมี ฐานะทางสังคมที่เด่นกว่าเนี่ยคุณก็ไม่ได้ถือในเรื่องของมูลค่าของทรัพย์สินเงินทองฐานะเป็นเรื่องใหญ่คุณยึดถึงความรักเป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณ คิดว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญความร่ำรวยหรืออะไรเนี่ย ช่วยกันทำมาหากินได้นะคะไพ่สเตรนพร้อมที่จะ เคียงคู่กันเหมือนสิงโตกับผู้หญิงคนนี้นะคะต่อให้ จะสูงเทียมฟ้านะคะจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะร่ำรวยล้นฟ้านะคะ ดอกฟ้าก็โน้มลงมาได้อะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์แปลนะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า คนเราถ้าเป็นคู่กันบุญ วาสนาที่มีต่อกันน่ะนะคะไม่ว่าจะ อยู่ต่างชนชั้นต่าง ฐานะทางสังคมนะคะก็ยังสามารถที่จะ รักกันได้แล้วก็ ช่วยช่วยให้อีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะดีขึ้นที่จะเขาเรียกว่า ยกระดับอีกฝ่ายหนึ่งให้มา เท่าเทียมตัวเองนะคะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะไพ่ Justice กับ The Magician การเรียนรู้การให้เกียรติกันทางสังคม นะคะเป็นสิ่งดีๆค่ะที่ชาวพฤษภพร้อมที่จะทำแบบนั้นนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ไม่ได้คุณค่าทางวัตถุนะคะอาจารย์มองนะเพราะ The Moon เนี่ยเป็นความรู้สึกที่เราเน้นภาวะของจิตใจนะคะการยกระดับของจิตใจมากมายสำหรับชาวพฤษภนะคะในในเรื่องของความรักนะคะเพราะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่า คุณเหมือนทุ่มเทเหมือนกับ คุณปักใจไว้ไปแล้วล่ะว่าคุณกับเขาอะนะคะยังไงก็เป็นคู่กันนะคะไพ่ Strength นะคะเพราะตามตามตำนานจริงๆอะสิงโตกับผู้หญิงคนนี้นะคะตามตำนานแล้วเขาเป็นคู่กันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยจะแปลจากเรื่องราวของหน้าไพ่ด้วยน่าจะแปลในแง่ของ ความรู้สึก ข้างในลึกๆอ่ะไพ่ The Moon เราอ่ะนะคะเราชาวพฤษภอ่ะรู้แล้วล่ะว่า ใช่แล้วเขาคือคนที่ใช่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะรอนะคะ The Moon คือการรอคอยได้ด้วยนะคะรอคอยแบบใจจดใจจ่อรอคอยแบบไม่ได้ ความท้อถอยเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่มีหรอกค่ะนะคะเพราะไพ่คุณขยายด้วยไพ่หนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญและไพ่ Strength เนี่ยเป็นสิ่งที่มีพลังมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะยิ่งมีไพ่ The Magician คือเทพฟ้าดิน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่ Justice เป็นเหมือนกับ จะเป็นสักขีพยานความรักก็ได้เป็นสิ่งที่ เอ่อเหมือนชาวพฤษภใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ในเรื่องของความรักอยู่แล้วด้วยนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะเรามาดูฝั่งเขาบ้างล่ะว่าเขารู้สึกเหมือนที่ชาวพฤษภรู้สึกหรือเปล่านะคะเขาได้ไพ่สองไม้นะคะ ได้ไพ่ ราชินีเหรียญได้ไพ่ Devil ได้ไพ่หกถ้วย อัศวินเหรียญแล้วก็สามเหรียญนะคะ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยนะคะ อาจจะแปลว่าอยู่ห่างกัน ห่างไกลกันไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัด คนละประเทศนะคะ ก็จะเหมือนกับ ส่งข่าวนะคะมีนกเหยี่ยวบินอยู่บนท้องฟ้าการส่งข่าวสารข้อมูลหรือการติดต่อนะคะ อาจจะแมสเสจมาก็ได้นะคะหรือโทรมาคุยอะไรประมาณนี้นะคะก็จะบอกว่า ราชินีเหรียญโอเคนะ คุณก็ยังมีความ สำคัญสำหรับฉันหรือสำหรับผมก็ได้นะคะก็แปลกลับนะอยู่เพศไหนก็ให้ไปเปรียบเทียบกับตัวเราเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้น Devil จะเป็นพลังของความรักที่แบบ อาจารย์มอง Devil ไม่ได้แปลว่าเสียเสมอไปนะแต่ Devil มันเป็นพลังงานที่ มีความรู้สึก <coughs> ขอประทานโทษค่ะ เสียงอาจารย์ <laughs> อ่า Devil เนี่ยเป็นพลังงานของความรักความทุ่มเทที่มีเกินเกินร้อยนะคะอ่าเกินร้อยอ่าอาจจะเป็นสองร้อย สามร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันมันเวอร์เวอร์นะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าคนรักของชาวพฤษภเนี่ย ให้ใจกับชาวพฤษภ อาจจะบอกว่ามากกว่าชาวพฤษภที่กำลังโหยหาอยู่ตอนนี้ก็ได้ เขาคิดถึงคุณเขารักคุณถ้าเขาเสร็จภารกิจเขาต้องรีบกลับมาแน่นอนหกถ้วย คือการ return การปรับความเข้าใจการที่จะมา ให้ไออุ่นรักนะ <laughs> อาจารย์แปลอย่างนี้นะ มา ให้เกิดความอบอุ่นเนี่ยไพ่อย่างเงี้ย เห็นไหมคะเป็นลักษณะการกอดนะคะให้ความอบอุ่นให้ความสำคัญนะคะไพ่ อัศวินเหรียญสามเหรียญนะคะ อาจจะมาพร้อมข่าวดีในเรื่องของเงินของการสำเร็จในเรื่องของ รายได้เรื่องของชื่อเสียง อ่าก็ได้นะคะก็ประมาณนั้นนะคะก็จะมีข่าวดีอะค่ะสำหรับคนรักของพฤษภนะคะก็จะมาเจอกันทำความเข้าใจกัน ยกระดับความสัมพันธ์ได้นะคะไพ่สามเหรียญกับอัศวินเหรียญอาจารย์มองไปในแง่ดีมากนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปค่ะได้ไพ่สามดาบ ไพ่เด็กถือดาบไพ่เดอะฟูไพ่ พระสังฆราชแล้วก็สิบถ้วย Wheel of Fortune ค่ะไพ่สามดาบอาจจะมองว่าใช่ในช่วงที่ผ่านมา เด็กดาบเด็กถือดาบกับสามดาบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณได้ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะด้วยกัน ผ่านปัญหาอุปสรรคนะคะเป็นภาพผู้หญิงนั่ง ร้องไห้ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำอยู่นะคะเป็นลักษณะของการไพ่อย่างนี้คือการไม่ยอมแพ้ การพิสูจน์รักแท้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าทั้งคุณและเขาล่ะค่ะก็คือ ใจปักลงไปแล้วไม่มีทางที่จะ อะไรที่จะมาทำลาย ความรู้สึก ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็ตามไม่มีอะไรที่จะมา ขวางกั้นนะคะความรักที่คุณสองคนมีต่อกันได้นะคะไพ่เดอะฟูนะคะท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะไม่มืด มิดแล้วเห็นไหมคะท้องฟ้าเปิด ความรักคุณกับเขาก็จะเริ่มต้นกันอีกครั้งนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ อาจจะไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหรือใครที่แน่นแฟ้นกันอยู่แล้วก็ยิ่งจะแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะดาวพฤหัสนะคะไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่แห่ง คุณงามความดีไพ่แห่งคุณธรรมไพ่แห่งความมั่นคงไพ่แห่งความซื่อสัตย์ความจริงใจนะคะโดยเฉพาะไพ่สรุปที่ดีมาก หมายเลขสิบสองใบนะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ Ten of Cups นะคะไพ่สิบถ้วย เป็นไพ่ที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของความรักโดยเฉพาะ Wheel of Fortune ชุดนี้จะมีรูปงู ขดเป็นวงกลมกลืนหางตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า คุณกับเขาอ่ะเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันนั่นเองนะคะสรุปแล้วชาวพฤษภกับ คนรัก จะสมหวังกันนะคะจะมีความสุขกันมากๆเลยปักนี้นะคะทีนี้เรามาดูไพ่คนคนโสดนะคะคนโสดชาวพฤษภเป็นยังไงนะคะ อ่าคนโสดนะคะคนโสดได้ไพ่ทำล้าน สองเหรียญ Judgment เป็นไพ่ที่สื่อที่ดีมากนะคะ เจ็ดถ้วย เก้าดาบ อัศวินดาบโอเคค่ะอาจารย์แปลอย่างนี้นะคะว่า Temperance เนี่ยเป็นลักษณะของการ balance การ ปรับสมดุลนะคะ การปรับจิตใจสองเหรียญก็เหมือนกันนะคะเป็นลักษณะของการ ปรับตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าไม่ปรับเนี่ยเห็นไหมคะการยืนที่ อยู่บนเส้นเชือกเส้นเดียวเนี่ยอาจจะหกเขมรตีลังกาตกลงไปก็ได้ความรักก็เหมือนกันค่ะนะคะการที่ คนสองคนเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ปรับตัวเข้าหากันก็อาจที่จะ ยุติความสัมพันธ์ได้ในแง่ของความขัดแย้งนะคะเก้าดาบอัศวินดาบเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ชาวพฤษภในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดเหมือนคุณเข้าใจว่า คุณเคยทุกข์เก้าดาบ อัศวินดาบเคยมุทะลุเอาแต่ใจตัวเอง การที่ เหมือนกับต้องการ control ต้องการที่จะควบคุมเขามากเกินไปเนี่ย เป็นบทเรียนของความรักที่ทำให้คุณผิดหวัง เก้าดาบนะคะแต่ต่อไปนี้นะคะเหมือนคนโสดจะบอกว่า เจ็ดถ้วยมีใครก็ตามที่เข้ามานะคะ judgment คุณจะให้โอกาสตัวคุณเองหรือเขาที่จะเรียนรู้กันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นนะคะซึ่งอาจารย์มองว่าปักนี้มีคนเข้ามานะคะ อา อาจจะมีคนเจ็ดถ้วยเข้ามาคุยได้หลายคนก็ได้แต่แต่ก็เหมือนไพ่จะบอกว่าให้ ให้ศึกษากันก็เหมือนกับว่าชาวพฤษภคนโสดเนี่ย จะค่อยๆเป็นค่อยไปมากกว่านะคะค่อยๆยกระดับความสัมพันธ์จะไม่ได้ทุ่มเทหรือไปกดดันอีกฝ่ายเหมือน ที่ตัวเองอาจจะเคยเป็นมาก่อนนะคะอาจารย์แปลประมาณนี้นะสำหรับคนโสดก็คือมีเข้ามาแต่ ใช้เวลานะคะใช้เวลา โอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำ ไพ่ Romance Angel ขอสองใบนะคะ อ่าไพ่ getting to to know each other นะคะ แล้วก็ passion ขอไพ่ฟังใจด้วยนะคะ ไพ่ฟังใจขอสองใบนะคะ อ่า My King ยิ้มสู้นะคะ แล้วก็ อืม หนึ่งไม้เท้านะคะ แต่ข้อความจะเป็นว่าชีวิตนี้สั้นจะตายนะคะ โอเค ก็จะแปล จากหน้าไพ่ถอดความหมายได้ประมาณนี้นะคะ อาจารย์จะถอดบรรยายจาก action ของหน้าไพ่นะคะว่า เหมือนกับไพ่จะบอกว่า อ่า passion นี่เป็นลักษณะของพลังดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับปล่อยปลดปล่อยหรือปล่อยความรู้สึกของตัวเองได้เต็มที่นะคะ Allow your heart and soul to sing with joy ก็เหมือนกับสนุกเต็มที่อ่าให้แสดงความรู้สึก ตัวเองว่าตัวเองมีความรู้สึกยังไงในในความรักอ่ะนะคะ อย่าไปปิดกั้นตัวเองปลดปล่อยมันเต็มที่ได้นะคะ แล้วก็ มีการเรียนรู้กันนะคะ getting to know each other เรียนรู้ซึ่งกันและกันเปิดความรู้สึก นะคะอ่าเปิด อะไรที่อยู่ในใจตัวเองอ่ะอ่า your bond deepen ความรู้สึกเปิดมันออกมานะคะอ่า my king อ่ายิ้มสู้ก็หมายถึงเราจะต้อง มีความรู้สึกว่าอืม พลังบางอย่างเนี่ยนะคะมันมันเป็นพลังที่ ที่สามารถที่จะ ถ้าเรามีพลังงานที่ดีอ่ะความรู้สึกที่ดีๆอ่ะให้กับคนรักอ่ะ นะคะอาจารย์มองว่าเขาจะสัมผัสได้นะคะ หนึ่งไม้เท้าอาจจะแปลว่าการเริ่มต้น กันใหม่การเรียนรู้ซึ่งกันและกันการให้โอกาสซึ่งกันและกันเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ย ก็เหมือนไพ่ใบนี้เขาจะบอกชีวิตนี้สั้นจะตายก็เหมือน จะไปอะไรนักหนาใช่ไหมคะเพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมันก็มี วัฏจักรอยู่แล้วนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะมันก็จะเป็นวัฏจักรของชีวิตก็เหมือนกับไพ่เขาจะบอกว่า ให้เราเข้าใจสัจธรรมของชีวิตเพราะฉะนั้นในช่วงที่ มีชีวิตอยู่ก็ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันให้ความรักยิ้มให้กัน เปิดใจแสดงมันเต็มที่มีความรู้สึกยังไงต่อกันนะคะอย่า ปิดกั้นแล้วมาเสียใจต่อเมื่อ เขาไม่ได้รับรู้สิ่งที่เรารู้สึกต่อเขานั่นเองนะคะไพ่จะบอกประมาณนี้นะคะ อาจารย์ถอดความหมายไพ่ action ของหน้าไพ่ได้ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะขอจบการพยากรณ์นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ คำพยากรณ์เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง นะคะแล้วก็มีความสนุกเพลิดเพลินกับการอ่านไพ่ของอาจารย์อาจารย์จะมีความสุขอย่างมากเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ